มึงไปเอาใหม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุกุสุคนสมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้อง
เอาไก่ไปถิ่มลง
เขาได้ตุ้มไหน
แทนคือเก่าพี่น้อง
ฮะ
มื้อนี้ก็อยู่เที่ยงหน้าท่าแม่พี่น้อง
ตุ้มมันนะเขาซื้อตุ้มละร้อยหรือว่าข้าวสารน่ะ ตุ้มกุ้งนะ
ตุ่มกุ้งนะ
สิเหลือแน่เนาะพี่น้องจักหน่อย
ว่าหลายอยู่นะตุ่มกุ้ง
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อแกงไก่
แกงไก่พี่น้องเอ้ย
ของพูดนี่ก็ซองเห็นอยู่
พากันนั่งถาสลุดสลอนนี่คือว่าพากันนั่งถาปั่นเขา
บ่วงเจ้าน้อยเบิด
พากันมือสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยมือ
อันนั่งทาปั่นข้าวได้ได้อัน
อย่าเสียใจข่อยสิ
พายุยังก็ต้น
พายุหมาเห่า
อีหยังคือว่าพายุมาเฮา
เฮ้ยหลายว่าพายุมาเห่าจะว่าสิมาอันวันที่สามสิบวันที่สิบแปดสิบเก้าสามสิบนี่
กับพ่อสามสิบกับ เบิด ลูกใหม่ก็มา
พากัน พากันมาถาปั่นเขาพี่น้อง
ใครอยากจะ
เขากูยังกองอยู่ บืนก่อนเหรอ
พอน้องแทนนะเพิ่นกินแล้วแล้ว
ยังไปลงไปหามันเนี่ย
นี่
แรงแรง
มันมันมัน
แรงจะยาเหรอ
มันถาเอากระปูมันเมื่อได้นี่
ถ้าเอาเขาปลูกพี่อันพี่น้องเอ้ยน้องไผ่นะเพิ่นสิเมื่อปลาเท่าแม่แล้ว เกี่ยวเขาแล้วเพิ่นเมื่อปลามันนี้เขา
เป็นบ้าสิ
อีแม่ก็ซ้ำ
มึงเห็ดอยู่พุทธมาเจ้าข้าวปลูกอยู่พี่
อีแม่ก็ซ้ำสิไข่
ขอ แลกกับข้าวเจ้า
ใส่ข้าวเจ้านะ
โอ้ ว่า
มันว่าเอามาสิแรกนะมันว่าแรกก็ขายยังกระต้น
เอายา
เออแรก อีแม่มันล่ะ เขาดำน่ะอีนายว่าหาหาสอบหนึ่งเด้อไปแรกก็เขายาอียังลุ่มเขายา
ข้าวเจ้า
ลงหลุมไป ไป
อีนายว่าเอาไปแรกก็เขายา
ผมว่าสิเปลี่ยนนั่นไว้อ่อนอยู่จักสอบ
เขาเจ้านะอืมเปลี่ยนเอา
ลายลายบอกข่าวเจ้านะ
โอ้ ย
ของเราได้เจ็ดสอบ
ยังไม่อิ่มเลย
เอาพังพี่น้องลูกไผ่
เอาบ้า
นั่งยืดเลยไม่ได้กิน
เอาไปไว้เลย
เอ้า
อ้าว
กินอยู่ก็เอาไปเฮ้ย
เอาก็เดี๋ยวว่าอิ่มแล้ว
ไม่จริง
ด้านหนึ่งอาจารย์อ่ะ
พากันพากันอัน หนาวพี่น้องเอ้ยเพถ้าแม่เพิ่นเลยเอาผ้ายางลง อากาศตะหนาว
บ่เอาลงบ่ได้ได้ปั่นเขานี่พอดีลมมานี่
มาตัวนั้นนะ
ลม
ยินตัวนั้นนะ
ตอนนี้ก็ถารถปั่นเขายังงามได้รถปั่นเขามากเลยถ้าแม่แกงไก่ไว้ถาอยู่
บ่ได้แกล้งกาทารถปั่นเขาได้
อ้าวเจ้าแกงไก่ถายังซะ
โอ้ยมาเพ่นแล้วไม่แต่สิขาคนให้ไก่กินโลด
ลูกไผ่ของถ้าแม่เพิ่นก็สิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยหลังจากเกี่ยวเขาแล้วก็ได้เพิ่นสิเมื่อป้าถ้าแม่ถ้าแม่ก็ซ้ำสิคายเขาแล้วกินผู้เดียว หามเอ้ย หาม น้องแทนมาถาปั่นเขา
มาตับมาตีตกลงตลาดมาสู่
หัวมันนี่แล้ว
กูก็ได้ว่าแย่
ข่าวท่าแม่นี่ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
ตก
หลายเติบกองข่าวเพิ่น ถารถปั่นข่าวตอนนี้จักสิก็จะเข้าสิมาจักโมง บรรยากาศก็หนาวเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยในสวนท่าแม่ก็มีหลายอย่างอยู่ มีมีแต่ของอยู่ของกิน
บอกเฟ้ยตัวนั้นน่ะ
เปิดตัวไหน
เอาแหละเป็ดปักอีไปไกลกะ
อ้าว เป็ดน้องดีแท็กเฮียพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่สิรับผิดชอบหรือว่าแนวใดแหล้ว <laughs>
เป็ดเสียรับผิดชอบเด้อจะไปที่บ้าเด้อว่ะ
เป็ดเพิ่นน่ะยังแม่หัวโปกๆเถอะว่าเพิ่นว่า หัวโปกกันเนาะเพิ่นว่าเนาะ
เป็ดนั่นนางว่าโอ้โห
เออหัวโปกๆเพิ่นน่ะเพิ่นเอามาเทเมื่อวานนี่
เอาหยอดไปนะ
น้องดีแท็กเป็ดน่ะบ่เห็นเด้อน้องดีแท็กเอ้ย
ปกติไก่นะปกติ
หัวมันไป
ไปไป
ไปไปไปตีไก่ไป
เจ็บไปบอกอยากโดนเอาน่ะ โอ้ยเตียงกลมไม่เท่าอ่อน
เถียงความได้เลย
นะ
เถียงความ
ว่าแล้วว่าเราไปเตียงแล้ว นี่ก็ซี่หน้าพ่อมาอีก
มา
เก็บไก่ต้นนะ
เราอะขนาดเราอะ ก็เจียงกลมปกปักเราอะ
เก็บ
เราเราอยากตกรถไถ เราเราก็เลยบอก อายุชื่อ
เอาจะลงไปเกี่ยวข้าวซอยเจ๊ชายมื้อเช้านี่
แล้วเราเกี่ยวบ่แม่
เกี่ยวทางใด
หน้าใต้หน้าชามให้
นี่แหละ
หัวจักแล้วปล่อยลงไปไก่ ต้นต้นเอาไก่ไปต้น ได้
<sighs> โอ้
ลงกับลาว
ถ้าแม่เพิ่นสิม้างคอกถ่านเพิ่นนำพี่น้องเพิ่นสิม้างเพิ่นสิย้ายเพิ่นว่าทางหน้านี่มันโล่งเพิ่นว่า เพิ่นสิเอาไปไว้ทางนั้น
ที่ง่ายข้อขาดเมื่อหน้าภาคห่วยแล้วพี่น้องเอ้ยเทียงหลังนี่ยาอยู่เลย
เอาไผจะได้สะจะคือสิมีไผอยู่
ไพ่ก็ดึงไป
ป๊าดไผก็สิดึงไป
ตู้เย็นก็ดึงไปพากระม่างลง ไม่ให้เรืออะไรเลย สิไปอยู่เที่ยงหน้าภาคห่วยละบาดนี้
สิไปอยู่ผู้เดียว
มันยังใกล้อันข้าเยี่ยงกบเยี่ยงขี่อัด
เอา <laughs> เพิ่นสิหมางลงเพิ่นสิย้ายสิใส่แป้นบ่แม่เจ้าสิเทบ่เฮาเฮ็ดเป็นข้อแล้วก็เทนะแม่มันจะง่าย
ตัวนี้นั่นเอาอันนี้เอาจังซี่อัน เฮ็ดมันพ้นหัวใส่
เทเทเทแป้นก็มีนะเด้แป้นน่ะนะแม่
แบบนี้ค่ะ
แป้นเด้แป้นติบ่นั่งเด้
ห่านนะ
อืม
ปัจจุบันนางบ่จะเอาห่านออกมานี่
โอ้เสียวออกมายังเด้มางไปเฮ็ดขอกทานโลดพ่อแม่
โอ้ยแป้นบักดีๆ
เอา ใครใครกลัวเจ้าสิเจ้าสิใส่หยังซะ หาแป้นใส่โลดแม่เอ้ยเทผาดลงค่ะ
แล้วเข้านี่ ให้เข้าห่านออกมานี่
เจ้าบ่แล้วแล้วบ่ซะเจ้าแล้วเจ้าก็แล้ว
ยังถาม น้องเอิญ
ยังถาปั่นพี่น้องเอ้ย
ถ้าผู้มาเฮ็ดให้
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาห่านออกมาไว้อยู่พี่เพิ่นว่าอยู่เดินอยู่กกคามเพิ่นว่า
สิมาฉลองอยู่
จักสิมาเพิ่น
ฉลองเขาแล้ว
ฉลองเขาแล้ว
เชี่ยวข้อขาจากล่างช่องล่างก็ยังดีได้อเฮ้ย ยังถ่าน้องอันนี้พี่น้องเอ้ยเดียวนี่นะน้องอันนี้พันแล้วเขา
น้องอันนี้ว่าตอนนั้นแล้วเขา ยังหลายบ่เนาะ
อืมยังไรอยู่แล้วนาคุ
บ่ บ่ได้โทรหาเพิ่นเลยน้องอันนี้ก็ได้ เป็ดอาแท็กนำบ่เห็นอีหลีนะแม่
มันขอทางป่า ถ้าเป็นทางเสียจะหาผู้ชอบแล้วจ้ะ
เขาย่างเฮือนเขาปลูกอะเฮือนเทิงก็เจ้าสิพากันไปทางใด เขาปลูก เขาปูแม่นปูโม่ปูแม่น เจ้าสิพากันไปทางใด
เอา กูเคยละยางละส่งลงมาเลย ปัญหาคืนมาค้าปัญหาคืนว่าอยู่กุ๊กนี่ อันแม่น้องเทศนั่นก็ได้
แล้วขึ้นไปเอาหยัง
น่ะบอกเขาหาโป้ ลงหัวนี่นะบอกบักต้นมาคืนว่ากูจะง่วง มาคืนก็กองนี่มาคามน่ะบ่เคยละพลาส่งลงมาผู้
อืม เริ่มหนาวแล้วใครแน่แต่ถ้าแม่เพิ่นก็แล้วเขาแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ถาปั้นมื้อนี้แหละมื้อสุดท้าย มื้อเอาเขาขึ้นเล้ารอลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะว่าถ้าแม่เพิ่นสิได้จักสอบ
แค่มือนี้
ถารถ
ถ้ารถนะก็ปุ้ยจะไม่ยากจะไม่ซ่าพี่น้องเอ้ย
แท้จริงก็โทรจองแต่เมื่อวานน่ะได้
ยังรอคิวอยู่ ยังอีกล้านหนึ่งมาฉันจะกี่ไปต้มต้มไก่ถ่าก็ได้โอ้คนต้มจะให้ไก่กินโลดว่ะ
<laughs> ชิต้มอัน เจ้าของอันรถปั่นเขาให้เจ้าของกินให้ไก่กิน ไม่นะจะลงไปเอาเลยใช่ไหมไม่ลักนะ
โอ้ยอามาบ่ได้มันยาว ได้จะมาสี่อัน มากำลังเห็นเพื่อน ทำมันดี
ได้ดอกสี่อันสี่ลัก
นะอันนอก
จะเช็ดวางใดเฮ็ดวางคอกทานคอก
โอ้ยเห็ดต่อออกมาหานะเห็ดกับต้นนี่แหละเอาต่อออกมาหา
เป็ดนี่
เอามันชุดชัวจังกะซี จากว่าเอาค้อนมาเด้อก็บ่ได้
ลัง ลืมพอห้ามาก็จะมาหอดพี่เลยลืมคอนตี ไข่ ไก่ตัวนี้นะ ลูกไผ่ถ้าแม่เพิ่นก็สิได้เมื่อบ้านแล้วใส่เพิ่นคือยังบ่เห็นลงมาจักเทื่อ แม่น้องแทนก็ รอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเขาแม่น้องแทนน่ะเขาถ้าแม่น่ะสิได้จักสอบสิได้ซีมื้อนี้หรือมื้อใดกันแน่เนาะพี่น้องรอลุ้นนำกันโลด แม่น้องแทนก็ท่า ลุ้นคือกันนั่นแหละว่าสิถ้าแม่เพิ่นสิได้จักสอบรอบก่อนน่ะได้สิบหกบ่แม่ รอบก่อนน่ะได้สิบหกสอบ รอลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะ ประมาณสี่สิบห้าสิบถึงจัก รอลุ้นนำกันนะพี่น้อง